สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็นำรถหล่อๆมาฝากพี่ๆอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Wildtrak ท็อปสุดของเราเลยค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,329,000 บาทนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าท็อปสุดของ Wildtrak แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ คันนี้แต่ง wrap สติกเกอร์รอบคันนะคะ แล้วก็เน้นแบบโทนดำด้านรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ จัดเต็มมากๆอ่ะชุดแต่งแบบมีครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยใช้แม็กขอบ 20 ยางนะคะ ก็ขอบ 20 แต่ยาง 305 กันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยสุดๆกันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ให้กำลังแรงม้าที่ 210 เนาะแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลย เป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ รับกับเกียร์ 10 สปีดกันเลยนะคะพี่ๆแล้วก็เขาจะมีรุ่น อีก 2 รุ่นนะคะ ขับ 2 เกียร์ 6 สปีด ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,079,000 บาทนะคะ แล้วก็ขับ 2 นะคะ 10 สปีด ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้เลย แล้วก็นำมาแต่งแบบคันนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมชุดแต่งดีกว่า น้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้คันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าของ Victor นั่นเองนะคะ แต่แปลกใหม่นะ ก็คือไฟหรี่เป็นแสงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมี 2 สีให้พี่ๆเลือกเนาะ มีขาวกับส้มเลือกได้เลยนะคะ เป็นแสงแบบ LED กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ทำสีใหม่เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยเนาะ ปกติเราจะเห็นแค่ดำเงาใช่ไหมล่ะ อันนี้ทำเป็นสีดำด้านเลยนะคะ แล้วก็กล้องก็ยังอยู่จุดเดิมนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมคือกล้อง 360 องศาที่มาจากโรงงานเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็นี่ค่ะ ดวงตาของเขาปกติจะเป็นไฟหรี่เนาะแต่นะคะคันนี้ลูกค้าไม่ต้องการให้มันสว่างเนาะเราก็ปิดตัวนี้ให้เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะเนาะแล้วก็คันนี้บอกก่อนว่าเราแรปสติกเกอร์นะคะ เกรดพรีเมียมกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ถึง 3-5 ปีเลยค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ซึ่งข้อดีของการแรปสติกเกอร์นะ คือสามารถป้องกันสีรถของเราได้ แล้วก็ป้องกันแบบหินกระดงกระเด็นใส่ รถเรานะคะอันนี้กันได้จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญหล่อแบบดุดันกันไปเลยทีเดียวค่ะ ติดอะคริลิกเพิ่มเติมเรนเจอร์สีดำด้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้า Matrix LED อยู่แล้ว ไฟหน้าเปิดปิดออโต้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็หลบแสงออโต้เองด้วยเวลามีรถสวนทางเรามานั่นเองค่ะ คันนี้น้ำตาลแค่ครอบไฟหน้าเข้าไปแค่นั้นเองนะคะพี่ๆ แล้วก็ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกันชนหน้าของ HAMER ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดท็อปสุดของเราเลยค่ะ รุ่น Atlas แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟ double light นะคะ อันนี้เปิดไฟหรี่อยู่เนาะ ก็จะเป็นตัว L คว่ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ ตรงไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มาจากโรงงานเนาะ แล้วก็มาพร้อมห่วงลาก2ห่วงแบบนี้ค่ะทำเป็นสีดำด้านเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ตัวกันแข้งเนี่ยก็เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะพี่ๆแบบนี้เลยเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นอักษรฮัมเมอร์เนี่ยคือสีดำด้านหมดเลยนะคะ แล้วก็กล่องเรดาร์ก็ยังคงอยู่จุดเดิม และก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ คันนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ด้วยนะคะพี่ๆบอกเลยว่าเห็นไหมออปชั่นความปลอดภัยล้นเหลือมากๆ แล้วก็ถุงลมได้ถึง 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะ เซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นะคะพี่ๆมา หล่อเท่แล้วก็ความปลอดภัยที่เหลือๆกันเลยค่ะ มาชมด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อเป็นของซุ้มล้อ Raptor นะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ มีขนาดอยู่ประมาณสัก 4 นิ้วนั่นเองนะคะ ซึ่งพอเราใส่ซุ้มล้อที่ขนาดเล็กลงที่ไม่ใช่ 6 นิ้วใช่ไหมล้อก็จะยื่นออกมาจากซุ้มอยู่ประมาณ 2-3 นิ้วกันเลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมช่วงล่างเนาะว่าน้ำตาลใส่อะไรช่วงล่างเข้าไปทำไมมันดูแบบหล่อได้ขนาดนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ตัวยางคันนี้เป็นยางโทโยนะคะ ดอก RT นั่นเองเหมาะสำหรับวิ่งออฟโรดกันเลยค่ะ บอกเลยว่า RT เนี่ยเสียงไม่ค่อยดังมากนะ ไม่เหมือนตัว mud terrain ดอกยางเนี่ยจะมี 3 ก็เรียกว่า 3ดอกแล้วกันเนาะ AT ก็คือ all terrain นะคะ เหมาะสำหรับวิ่งทุกสภาพถนนเลยนะคะ เหมาะสำหรับวิ่ง on road มากกว่า แล้วก็ RT แบบนี้นะคะ ก็วิ่งออฟโรดแต่ว่าเสียงไม่ได้ดังมากเหมือนตัว mud terrain แล้วก็ 3 ก็คือ mud terrain นะคะ ดอก MT อันนั้นคือออฟโรดจ๋าเลยนะคะ เสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ ได้อารมณ์แบบออฟโรดเลยนะคะสำหรับคันนี้ใส่ RT เนาะเป็นยางของ Toyo Tires นะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางที่ 305 55 ขอบ 20 นั่นเองค่ะพี่ๆ รับกับแม็กนี้เลยค่ะ Oasis สีดำด้านแบบนี้ค่ะ ขอบ 20 เช่นกันบอกเลยว่าของจริงนะ รถจริงหล่อมากค่ะพี่ๆ แล้วก็ไม่พอนะ คันนี้ยกความสูงขึ้น 2 นิ้วค่ะ โดยที่เราลองก็หนุนหัวโช้คขึ้นไปนั่นเองนะคะ พอเรายกปุ๊บ เราจำเป็นเลยค่ะ ต้องเปลี่ยนนี่ค่ะ ตัวปีกนกปรับองศานะคะของ Profender สีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่พอนะ เราเปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงด้วยของ Profender เช่นกันเลย และก็เราเปลี่ยนตัวโช้คด้วยนะคะ เป็นโช้คของ Profender ท็อปสุดเลย Profender OEM 2.5 เลย เปลี่ยนตัวโช้คกระบอกโช้คแล้วก็เปลี่ยนตัวสปริงให้ด้วย มาพร้อมนะคะ sub tank แยกปรับได้ถึง 8 ระดับเลยนะคะพี่ๆ ก็คือ8เนี่ยหนึบสุดแล้วนะคะ พี่ๆ สามารถปรับเองได้ตามใจชอบ แล้วก็ปรับการทำใช้งานของเรานั่นแหละเนาะคือท็อปเทพทุกอย่างเลยสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ติดอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ตัวกล้องก็มีมาแล้วนะคะ นี่อยู่ตรงหูกระจกด้วยนะคะ กล้อง 360 องศานะคะ มีมาให้แล้วเนาะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดประตูเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้เราด้วยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะสีด้านนะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็นี่ค่ะ บันไดข้างนี่เลย บันไดข้างเป็นบันไดข้างของ HAMER นะคะ รุ่น Shadow เนาะเวลาเราเปิดประตูนะคะพี่ๆเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนี่เขาจะมีไฟแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สวยงามนะ เพื่อป้องกันแบบมีทรงมีสัตว์มีงูอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใต้ท้องรถนะ ช่วยเราได้แล้วก็มีกันลื่นด้วยนะคะสำหรับตัวใหม่ล่าสุดของ HAMER นั่นเอง roll bar นะคะ เป็น roll bar ของ HAMER รุ่น Night Fury แขนยาวแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมไฟเบรกไฟถอยด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆแล้วก็ติดเพิ่มเติมนี่ค่ะ roller lid ไฟฟ้านะคะของ HAMER บอกเลยว่ากันน้ำได้ถึง 98%เลยนะคะ พี่ๆสามารถเก็บของเก็บสัมภาระไว้ด้านในได้เลยนะคะนี่แล้วก็ด้านหลังไฟท้ายแบบ Full LED อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายเข้าไปเป็นสีดำด้านให้เรียบร้อยแล้ว ครอบฝาท้ายค่ะ7ตัวอักษรเป็นสีดำนะคะดำด้านเนาะเว้าตรงกล้องให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คือกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมอะคริลิก Ranger เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะนี่กันชนท้าย HAMER อีกแล้วนะ บอกเลยว่า HAMER รอบคันเลย รุ่น Nova Series ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมห่วงลาก 2 ห่วง แต่ทำสีเป็นสีดำด้านอีกแล้วค่ะพี่ๆ ไฟถอยแบบ LED แบบนี้ค่ะ เซ็นเซอร์ 6 จุด เอ้ย 4 จุดนะคะ ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม ไฟส่องสว่างตรงกับป้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไฮไลท์ของอันนี้เลยค่ะ เปลี่ยนท่อใหม่ค่ะพี่ๆ เป็นปลายท่อคาร์บอนนะคะ ของ SKS นั่นเองบอกเลยว่าเพิ่มแรงม้าเข้าไป 2 ม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเท่รอบคันแบบนี้เลยนะคะ เบ้ารองมือเอ้ยไม่ใช่ดิ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ เพราะว่ารถฟอร์ดเนี่ยถ้าเราไม่ล็อกอยู่คลายล็อกแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ โอเคค่ะ ก็หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะพี่ๆก็สนใจออกรถฟอร์ดนะคะ โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ 0807118244 เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะ น้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศเลยค่ะ น้ำตาลมีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้าน และก็เซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ